เรื่องราวความเกรียนของผมในวันนี้ก็ได้เริ่มขึ้นเพราะว่าผมนั้นอยากที่จะลองผจญภัยในเกมใหม่ๆกันดูบ้างและมันก็มีอยู่หนึ่งเกมที่มีคนมาบอกว่ามันโคตรมันเลยล่ะครับพี่และเกมนั้นก็มีชื่อว่า Blockman Go Adventure เกมที่เราสามารถผจญภัยได้หลากหลายรูปแบบทั้งเกมผีเกมต่อสู้และเกมอื่นๆอีกมากมายและถ้าทุกคนพร้อมที่จะมันกันแล้ว เริ่มได้ ในคลิปนี้ผมนั้นก็ได้โผล่มาในเกม Blockman Go เกมสุดมันที่เราจะไปลองลุยกันวันนี้ล่ะครับซึ่งในเกมนี้มันก็มีเกมอีกมากมายที่รอให้เราไปเล่นกันผมนั้นก็ได้ดูดูอยู่พักหนึ่งแต่เรานั้นก็ยังเลือกไม่ถูกเลยล่ะครับว่าเราจะเล่นเกมอะไรดีล่ะครับเนี่ยมันช่างเยอะซะเหลือเกินซึ่งในเกมนี้เราก็สามารถแต่งตัวได้อย่างที่เราต้องการบอกเลยว่าแต่ละอย่างนี้เฟี้ยวง้อกันเลยทีเดียวแต่ผมนั้นก็อยากได้ชุดนินจาตามแบบฉบับของ DZee กันสักหน่อยทำให้ผมนั้นจัดการซื้อชุดนินจาสุดเจ๋งมาเลยจากนั้นผมก็ได้กลับมาเลือกเกมอีกครั้งและเราก็ได้เจอกับเกมน่าสนใจเกมหนึ่งที่มันมีชื่อว่า Rodent Evil บ้านหนูมรณะ เรื่องย่อนะผมหนีออกจากบ้านให้ได้ทำทุกอย่างที่คุณทำได้เพื่อหนีออกจากบ้านผีสิงอย่าหันกลับไปเด็ดขาดคุณไม่รู้หรอกว่าอะไรกำลังไล่ตามหลังคุณอยู่คำเตือนเกมนี้มีเลือดและรอยคราบเลือดที่ชัดเจนมีการทำให้ตกใจเสียงดังว่าแล้วก็ไม่รอช้าผมก็ได้ว้าไปยังเกมนั้นทันทีและเมื่อเข้ามาปุ๊บผมก็ได้ลองสำรวจดูครับว่าเกมนี้มันเล่นอะไรยังไงบ้างซึ่งเกมก็จะให้เราเลือกไปยังด่านในระดับความยากต่างๆและด้วยความที่ผมมีฝีมือในการเล่นเกมแบบโคตรเทพผมก็เลยเข้าด่านง่ายไปเลยล่ะครับมันเทพตรงไหนล่ะเนี่ยเฮ้ย เข้ามาแล้วเปิดประตู เข้ามาแล้ว กูยิ่งกลัวผีอยู่ด้วย ซึ่งในด่านนี้เรากับเพื่อนอีก3คนก็ต้องออกตามหากุญแจเพื่อที่เราจะเปิดประตูออกจากบ้านนี้ให้ได้แต่มันก็มีอุปสรรคอยู่นั่นก็คือบ้านหลังนี้มันมีเจ้าหนูผีอยู่ล่ะครับ อะไรวะ ตัวอะไรเมื่อกี้ โอ้ยอยู่ด้านบนมันไม่เห็นมันไม่เห็นซึ่งเรานั้นก็ต้องวิ่งหนีจากมันให้ได้แต่ด้วยความที่เราเล่นแบบง่ายเจ้าหนูตัวนั้นมันก็ไม่ค่อยวิ่งตามเราสักเท่าไหร่และผมก็ได้ออกตามหากุญแจและของต่างๆไปทีละห้องแต่แล้วผมก็งงครับเพราะว่าบ้านหลังนี้มันมีฮอจอดอยู่ในบ้านด้วยแหละมีฮอได้พันพลือละนี้ มาตรงนี้ได้ไง แต่จากการที่เราได้ตามหาของในชั้นแรกมันก็ไม่มีกุญแจที่เราจะออกจากบ้านหลังนี้ไปได้มันก็ทำให้ผมนี่เดินขึ้นไปสำรวจที่ชั้น2เลยล่ะครับเฮ้ยนี่มันกุญแจอะไรวะเนี่ย เก็บมาก่อน ว้า กูตายได้ยังไง มาถึงว่าจ้าเอ๋กูเลยชิบหายแล้วเพื่อนกูโดนหนูไล่ โอ้ เราก็สามารถเปิดประตูได้ โอ้โห จบเกมแล้วเหรอและในด่านแรกนั้นมันก็ง่ายเกินไปสำหรับเราทำให้ผมได้เข้ามาในแบบปานกลางดูจากนั้นความมันก็ได้เริ่มขึ้นโอ้โห มีศพอยู่ตรงนี้ด้วย ไอ้หนูผีมันอยู่ไหน มึงออกมาเลยนะไอ้หนูผีกูจะวิ่งให้ป่าราบเลย ตายอ่ะ ซึ่งในรอบนี้หนูผีตัวนั้นมันก็ดุขึ้นมากๆทำให้เรานี่ตายห่าไปนักต่อนักเลยล่ะครับและสุดท้ายเราก็แพ้ไปในเกมนี้เลย ชิบหายแล้วมาแล้วได้ยินเสียงแล้ว ชิบหายตายโหงไปเลย บอกเลยว่าน่ากลัวอย่างแรงเลยนี่และหลังจากที่เรากรี๊ดอย่างสนั่นในเกมหนูผีนั้นไปแล้วผมก็ได้ลองหาเกมหนุกๆกันอีกและเราก็ได้มาเจอหนึ่งเกมที่เรานั้นจะโดนสวมบทเป็นนักเรียนที่โดนกักขังจากอะไรบางอย่างไว้ในโรงเรียนล่ะครับเฮ้ยหวัดดีเพื่อนไอ้คิ้วหนาทำไมมึงคิ้วหนาขนาดนั้นวะเฮ้ย และเมื่อเข้ามายังเกมเราก็จัดการลงในด่านนี้ทันทีและแล้วเราก็ได้โผล่มาในห้องเรียนที่แสนน่ากลัวซึ่งเรานั้นก็ต้องหาทางออกจากโรงเรียนแห่งนี้ให้ได้ผมนั้นก็ได้วิ่งวิ่งอยู่พักหนึ่งและเราก็ได้เผลอไปเปิดประตูจนได้เจอเข้ากับห้องพักครูล่ะครับและแล้วเมื่อออกมาจากห้องนั้นเราก็เจอเข้ากับประตูบานหนึ่งซึ่งเราก็จะต้องใส่รหัสเพื่อที่เราจะเปิดประตูนี้ให้ได้ล่ะครับและผมนั้นก็ปิ๊งเลยเพราะว่าที่เราผ่านมาก่อนหน้านี้มันมีอะไรบางอย่างคล้ายๆรหัสอยู่ด้วยนี่ไงมันต้องให้เราแก้โจทย์ตรงนี้เพื่อที่จะเอาเป็นรหัสผ่านใช่ไหมผมนั้นก็ได้ออกตามหารหัสนั้นและได้รู้ว่ารหัสนั้นก็คือ A เท่ากับ7 B เท่ากับ7 C เท่ากับ8และ D เท่ากับ5ล่ะครับจากนั้นเมื่อเราหารหัสมาจนครบเราก็สามารถเปิดประตูบานนั้นได้แต่เรื่องสยองสองบรรทัดก็ได้เกิดขึ้นอีก โอ้ยเปิดได้แล้ว แล้วเพื่อนกูหายไปไหนหมดวะเนี่ย ตัวอะไรดี ชิบหายแล้วอะไรวะเนี่ย คืออะไรเมื่อสัตว์ประหลาดหลับอยู่อย่าปลุกมันโอ้โห โอ้ my god เพื่อนโอ้โห มันคือตุ๊กตาแต่กูกลัวชิบหายและด้วยความที่เราเหลือแค่ตัวคนเดียวแถมเกมมันก็น่ากลัวซะเหลือเกินมันก็ทำให้ผมต้องออกจากเกมนี้กันเลยทีเดียวไม่เอาเดี๋ยวกูช็อกตายพอนทำให้ผมได้มาค้นหาเกมสนุกๆกันอีกครั้งและเราก็ได้มาเจอกับเกม Bed Wars ที่มันมีผู้เล่นเยอะที่สุดเลยก็ว่าได้และผมก็จัดการเข้าไปในเกมนั้นทันทีมาเริ่มการเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเกมนี้กันก่อนกดด้านหน้าไปขั้นแรกก็คือเราต้องรับแท่งเหล็กนะผมเมื่อได้แท่งเหล็กแล้วเราก็มาเปิดร้านแล้วก็มาเลือกบล็อกนะผมโอ้แก้วแก้ว ไปไอถึงโอเค ศัตรูมา ดาบไม้ครับจัดการตบ เรียบร้อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีเป็นวิญญาณด้วยวะเฮ้ย ต้องใช้กรรไกรในการ ตัดเหรอ เอาเรียบร้อยครับจากนั้นเมื่อเราเรียนรู้การเล่นเซตผมนั้นก็ต้องเข้ามาในสงครามจริงๆกันดูบ้างซึ่งในครั้งนี้เราก็ได้อยู่ทีมสีเหลืองแหละครับทำให้ผมเริ่มต้นด้วยการเก็บเหล็กและเริ่มสร้างของปกป้องเตียงกันเลยซึ่งที่ฝั่งขวามือของบ้านเรามันก็เป็นเกาะเพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงอยู่ผมก็เลยเก็บตังค์ซื้อบล็อกและระวังเพื่อที่เราจะไปเอาเพชรกันเลยล่ะครับแต่ที่ฝั่งตรงข้ามมันก็มีศัตรูของเราอยู่ผมก็เลยรีบซิ่งกลับมาที่บ้านเพื่อที่จะอัปเกรดดาบของเรากันเลยจากนั้นผมก็ได้วิ่งไปยังกลางแมปและแล้วการต่อสู้ได้เริ่มขึ้นเลยละเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมานี่ตบมันตบมัน เกือบไปเลยมึงบินไปยังอวกาศเลย <laughs> เราจะรานิโมไปก่อนแล้ว ตกไป <laughs> ตกไปแล้วมึงออนฮัทซะเหลือเกิน และหลังจากที่เราตั้งรับที่บ้านผมนั้นก็อยากที่จะลองบุกกันดูบ้างทำให้ผมได้เดินทางมายังบ้านของสีฟ้าและจัดการปาชาดากับพวกมันเลยมาฮะต่อไป เราก็บุกทีมงานสีฟ้ากันเลยอ้าว ตกแล้ว <laughs> เก็บไว้ก่อนและแล้วในแบบนั้นเราก็ชนะมาได้แบบงงๆเลยล่ะครับเอาเฮ้ยกูชนะเบอร์ใดนี่แต่เรานั้นก็ยังไม่หนำใจผมนั้นก็ได้เตรียมตัวเตรียมอุปกรณ์และได้กลับมายังแบบเดิมเพื่อที่เราจะทำสงครามเตียงกันอีกครั้งล่ะครับและเมื่อว้ามายังแม่ปรากฏว่ารอบนี้เรานั้นอยู่ทีมสีเขียวผมก็เลยรีบฟาร์มตังค์ซะก่อนเลยเพื่อที่เราจะทำบล็อกอิฐและเอามันไปป้องกันเตียงนอนสุดที่รักของเราล่ะครับจากนั้นผมก็ได้ออกมาเก็บเพชรและทีมสีแดงมันก็ยังมีเตียงอยู่ล่ะครับแต่บล็อกของเรานั้นก็ไม่มีเว้ยแถมตังเราก็ไม่พอด้วยทำให้เรากลับมายังบ้านแต่แล้วที่บ้านของเราก็มีคนมาบุกครับมันไรแล้วปาชาดากันปาชาดากันปาชาดากันเลยอ้าวอยู่นี่ให้ฉันตายเถอะ แพ้ตลอดและหลังจากที่เราแพ้มาแล้วซ้ำซากเพื่อนของเราก็ได้บอกครับว่ามีอีกเกมที่มันสนุกมากๆเลยนะครับพี่นั่นก็คือเกม Anime All Star ล่ะครับเฮ้ยเกมนี้มันจะเป็นยังไงวะเนี่ยมันให้เราจิ้มจิ้มจิ้มเหรอฮะ มีอีโต้อยู่ด้วยนะ <laughs> ซึ่งใน map นี้เราก็ต้องสู้กับพวก creep และเราก็ต้องสุ่มของต่างๆเพื่อที่เราจะอัพเวลและมีพลังการโจมตีที่เยอะขึ้นแถมชุดที่เราได้มามันก็สามารถอัพพลังโจมตีของเราเพิ่มขึ้นได้อีกด้วยล่ะครับในตอนนี้เราก็เลเวล9ไปเป็นที่เรียบร้อยไอ้พลังโจมตีก็เยอะขึ้นนะครับเยอะขึ้นมีคางคกอยู่ด้วยวะเฮ้ย ตัวไรนั้นตัวไรและจากนั้นเราก็วิ่งออกไปฆ่าพวก creep เลยและในการวิ่งฆ่าพวก creep ในแต่ละครั้งเรานั้นก็จะได้ตังค์มาและผมก็ได้เอาตังค์นั้นไปอัปเกรดพลังของเราต่อไปเรื่อยๆและเราก็สามารถเพิ่มพรที่มันสามารถเพิ่มพลังโจมตีพลังชีวิตและพลังอื่นของเราได้อีกด้วยล่ะครับเอาไว้โหนกเอาไว้ร้อย <laughs> ซาสึเกะนารูโตะนารูโตะมาขาซาสึเกะแล้วเนี่ยและในแต่ละโซนมันก็มีบอสของโซนนั้นๆและถ้าเราสามารถฆ่าบอสของโซนนั้นได้เราก็จะได้ตั๋วสุ่มพรเพื่อที่เราจะสุ่มแบบไม่เสียตังค์กันด้วยล่ะครับนี่นะครับเราก็สามารถเลือกพลังของอนิเมะต่างๆได้ด้วยนะผมเอาเป็นอันนี้ก็แล้วกันนะครับนะร่อยจริงเลยเนี่ยการโจมตีของเรานะผมตังก็เพิ่มขึ้นเร็วกว่าเดิมด้วยนะครับผมนั้นก็ได้โจมตีและอัปเกรดต่อไปเรื่อยๆจนเมื่อเราสะสมเงินครบผมก็สามารถอัพเวลจนถึงเลเวล20ได้แล้วล่ะแต่การโจมตีของเรามันก็ยังไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่นะครับและแล้วตอนนี้เราก็เลเวล20ไปเป็นที่เรียบร้อยนะพลังการต่อสู้อยู่ที่ 17,000 นะพลังการต่อสู้ของเราต้องให้ถึง 100,000 ภายในวันนี้ให้ได้ผมนั้นก็ได้ฆ่าบอสของแต่ละโซนต่อไปเรื่อยๆเพื่อเอาตั๋วจากมันและได้ไปสุ่มต่อไปและเราก็สามารถเปลี่ยนการโจมตีแบบใหม่ได้อีกด้วยล่ะครับโอ้รอบนี้เป็นกระสุนวงจักรนะครับเป็นไงนารูโตะ <laughs> นารูโตะควางใส่ซาสึเกะนะครับเป็นไง เอาไว้หนักๆครับผมนั้นก็ได้ใช้กระสุนวงจักรนี้โจมตีใส่พวกมันต่อไปเรื่อยๆแต่พลังของมันก็ไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่อะนะแต่เรานั้นก็มี skill อื่นๆที่พออัดพวก creep ต่อไปได้แต่แล้วหลังจากการสุ่มครั้งหนึ่งผมก็ได้เอาพรอื่นมาแทนกระสุนวงจักรและเราก็ได้เปลี่ยน skill โจมตีมาเป็นปราณเพลิงสุดเจ๋งเลยละเว้ยบอกเลยว่าเท่สุดๆละฮะซึ่งแต่ละการสุ่มพรของเราผมนั้นก็ต้องหาอันที่มี damage สูงๆเพราะว่ามันนั้นจะมารวมกับ damage ทั้งหมดของเราเพื่อเราจัดการคู่ต่อสู้และมีตังค์เพิ่มขึ้นตาม damage ของเราด้วยซึ่งผมนั้นก็ตั้งเป้าเอาไว้ว่าเราจะเล่นให้มี damage สัก100,000ให้ได้ล่ะครับแต่ขอบอกเลยว่าเราจะเพิ่ม damage ได้แต่ละครั้งมันนั้นก็เพิ่มยากมากกดจนนิ้วนี่เกือบขาดกันเลยทีเดียวและแล้วในที่สุดเราก็สะสมตังค์ถึง 500,000 แล้วนะครับนี่ level up กันเลยทีเดียวเอาอันนี้ไปก่อนไม่รู้อะไรนะครับ <laughs> เฮ้ยแล้วก็มีหีบสมบัติมาด้วยนะเปิดให้หมดเลย ได้อะไรมาบ้าง ไหนไหนดูซิมีของอะไรใหม่ๆบ้างครับนี่สลับกันไปสลับกันอีกนะครับตอนนี้นะพลังการต่อสู้อยู่ที่ 99,999 ไม่ใช่แล้ว <laughs> นะครับอยู่ที่ 99,000 แล้วนะครับโอเคถือว่าประสบความสำเร็จนะครับและในคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการผจญภัยครั้งใหม่ในเกม Blockman Go Adventure เกม sandbox ออนไลน์ดาวน์โหลดฟรีที่มีมินิเกมหลากหลายที่เราสามารถสนุกร่วมกับเพื่อนๆของเราได้ซึ่งน้องๆก็สามารถสัมผัสประสบการณ์เกมที่ครอบคลุมหลากหลายประเภทเช่นเกม MOBA เกมจำลองสถานการณ์เกมยิงปืนเกมสยองขวัญและมินิเกมน่าสนุกๆต่างๆอีกมากมายเลยล่ะครับบอกเลยว่าสนุกสุดๆเลยอะและมันก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และ iOS เลยนะครับแถมเกมนี้ก็มีหลากหลายกิจกรรมและของรางวัลที่จะมาแจกทุกคนอีกมากมายด้วยและถ้าใครสนใจก็สามารถดาวน์โหลดมามันกันได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description และ top comment เลยนะครับผมและถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยไว้ด้วยนะ DZee Gamer ขอลาไปก่อนสวัสดีไปละจุ๊บๆ